สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้แสดงเอ่อเนื้อหาตอนที่เราได้ล็อกหน้าจอนะครับของในส่วนของแชท Messenger กันนะครับ แต่ว่าในส่วนของการแจ้งเตือนก็ยังแจ้งเตือนอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะยังไม่แสดงแต่ จะไม่แสดงเนื้อหาหรือข้อความกันนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Messenger ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็เข้ามาในส่วนของแชท Messenger กันได้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาส่วนของแชท Messenger กันแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของขีดสามขีดนะครับ ด้านบนซ้ายมือกันนะครับ หลังจากคลิกแล้วจะมีส่วนของ Pop up นะครับ เอ่อ เปิดมาจากทางด้านซ้ายมือกันนะครับ หลังจากที่เปิดมาทางด้านซ้ายมือกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของ ฟันเฟืองนะครับ ที่อยู่บน เอ่อ Pop up นะนะครับ ที่ได้เพิ่งเปิดมานะครับ ก็ทำการคลิก เอ่อ ในส่วนของฟันเฟืองกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์กันแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าการแจ้งเตือนและเสียงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนและเสียงกันนะครับ แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของปรับแต่งการแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของการแจ้งเตือนบนหน้า บนหน้าจอล็อกกันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ หลังจากนั้นนะครับจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ ก็ ในส่วนของ Pop up นะครับ ก็จะมีในส่วนของเอ่อสามส่วน สาม เมนูให้เลือกกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นส่วนของให้แสดงทั้งหมดนะครับ อันที่สองก็ โปรดอย่าแสดงนะครับ ก็อันนี้ก็จะไม่จะไม่แสดงในส่วนของ แชทกันนะครับ แล้วอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นส่วนของแสดงแต่ว่าซ่อนเนื้อหากันนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเลือกส่วนของอันที่สามนะครับ แสดงแต่ซ่อนเนื้อหานะครับ ก็คือในส่วนของอันนี้จะแสดงตอนเฉพาะตอนที่เราเอ่อล็อกหน้าจอนะครับ เมื่อมีข้อความหรือแชทเข้ามานะครับ ก็จะมีการแสดงนะครับ แต่ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีข้อความเข้ามานะครับ แต่ว่าจะไม่แสดงในส่วนของเนื้อหานะครับว่า แชทนะครับส่งอะไรมาบ้างนะครับ เราต้องล็อกอินในส่วนของมือถือกันเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปดูกันนะครับ ก็ ทำการเลือกกันได้เลยครับ หลังจากที่เราเลือกกันเสร็จแล้วเสร็จแล้วร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการ แจ้งเตือนกันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันนะครับ หลังจากที่เราลองในส่วนของทดสอบส่งในส่วนของแชทข้อความกันแล้วนะครับ เมื่อเรามาทดสอบในส่วนของแชทข้อความตอนล็อกหน้าจอกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของ การแจ้งเตือนขึ้นมากันนะครับ แต่ว่าในส่วนของเนื้อหานะครับ ก็ได้ทำการถูกซ่อนไว้กันนะครับ ก็จะแสดงออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนั้นวิธีการ ซ่อนเนื้อหานะครับ ตอนที่ มีแชท message ตอนที่มีแจ้งเตือนแชทเข้ามานะครับ ใน มือถือของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการปักหมุด ข้อความในแชท Messenger ของเรากันนะครับ และก็จะดูนะครับว่า แล้วก็จะดูด้วยนะครับว่า หมุดที่ปักไปแล้วนะครับไปอยู่ที่ไหนกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของ แชท Messenger ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ แชท Messenger กันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแชท Messenger กันแล้วนะครับ ก็เลือกไปยังส่วนของ ข้อความที่เราจะปักหมุดกันนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะปักหมุดที่เป็นในส่วนของคลิปวิดีโอกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ คลิปวิดีโอค้างไว้กันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าปักหมุดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาสอบถามกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของ ปักหมุดกันได้เลยนะครับ หลังจาก ที่เราเลือกไปแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการปักหมุดไป ให้เรากันนะครับก็จะเห็นในส่วนของ หมุดสีแดงๆนะครับหัวสีแดงๆนะครับเหมือนเข็มนะครับก็แสดงว่าเราได้ทำการปักหมุดในส่วนของ คลิปวิดีโออันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบนะครับว่าหมุดที่ปัก นั้นนะครับจะอยู่ตรงไหนนะครับก็จะแสดงให้เห็นนะครับจะแสดงให้ดูด้วยนะครับว่าจะเป็นหมุดทั้งหมดนะครับที่เราที่เราได้ทำการปักเอาไว้กันนะครับก็ให้เราไปที่ส่วนของเครื่องหมายตัว ไอ นะครับด้านล่างด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับที่เขียนว่าดูข้อความที่ปักหมุดกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมายังหน้าข้อความที่ปักหมุดกันนะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้าข้อความที่ปักหมุดเราก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของข้อความนะครับที่เราได้ทำการปักหมุดไว้ทั้งหมดนะครับก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการดูข้อความที่ปักหมุดไว้ในแชท Messenger นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ